ถ้าว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าได้พาญาติพี่น้อง เฮ็ดด้วยความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่หม่องนี้หรือว่าในวัดในวา ก็พิจารณาเอาเนาะว่าผู้ใดที่มันคิดบ่ดีบ่ร้ายแนวใดหรือว่ามันคิดจังใด ก็ให้ปู่ ผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์นี่ล่ะพิจารณาเอาปู่ ถ้าหากว่าผู้ข้าเฮ็ดถูกต้องหรือว่าเฮ็ดด้วยพาญาติพี่น้องเฮ็ดด้วยความดี
ครับ
ก็ขอให้บุญญาบารมี ปู่นำไป งวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้มันได้โฮได้ เฮ กันเด้อปู่เด้อ ให้มีชื่อมีเสียงโด่งดังคือเก่าเด้อปู่
สาธุสาธุสาธุ
ให้ลูกเต้าเหล่าหลานต่างถิ่นต่างจังหวัดเพิ่นได้กินได้อยากเพิ่นได้ ไปจับจ่ายใส่สอยในครอบครัวเพิ่น
ครับ
ก็ถือว่าบุญบารมีละปู่นำซอยลูกซอยหลาน
สวัสดีคุณสมัยด้วยครับ
ครับ
ซอยเหลือคนยากจนปู่ยังขาดขาดเขินๆอยู่เด้อปู่ บ่ว่าได้สิเป็นพร้อมทั้งเทวดาฟ้าดินก็ดีให้โปรดจิตพิจารณาให้ผู้ข้าแน่ ผู้ใดมันคิดบ่ดีบ่ร้ายอิหยังก็ให้มันได้มากราบมาไหว้เด้อสาธุปู่สาธุสาธุ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้แอดมินของเราก็ยังอยู่ที่ศาลปู่ขาวมาติดตาม ความฝันหรือว่าตัวเลขเกือบโค้งสุดท้ายเนาะของอาจารย์แมวครับผม
เอ้ย
ว่าเลขที่ปู่ให้มาจะเป็นตัวเก่าบ61335หรือว่าจะเป็นตัวใหม่เดี๋ยวเราไปฟังจากปากอาจารย์แมวพร้อมๆกันกับแอดมินของเราคือช่องบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้ได้เลยครับผม
โอ้สาธุ คิดพิจารณาให้ลูกเต้าเล่าหลานว่าเขาได้ที่ทำผิดบ่ดีบ่ร้ายเท่าใด จงไปบันดลบันดาลให้
คุณ วิตูล
จริง
เจ้าอ่านถือเจ้าอ่านผิด
สาธุ
เป็นจะได้ครับอาจารย์ ไก่โค้งสุดท้าย
นี่ เอาวันดีครับ
เมื่อย
สวัสดีครับ
วันดี
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดี
ผม
FC ทุกๆคนนะครับคุณผู้ชม
ก็บ่ได้ออกมาตั้งแต่มื้อบวงสรวงแล้วเนาะ
ทักทายอาจารย์
ครับผม
ครับ
มื้อบวงสรวงก็บ่ได้เบิ่งฮอด หมอร้องหมอลำนำเพิ่นซ้ำดอก
ครับ
เมื่อย
แขกเพิ่นมาถ่าอยู่เรือนหลาย
อืม
ตั้งแต่อยู่พี่ก็เมียล่ะ
ครับ
ครับ
พอยังก็ภูมิใจอยู่ดอกภูมิใจหลายหลาย
อืม
ว่าญาติพี่น้องนั่นอยู่จักอยู่แห่งหนตำบลใดบ่เคยฮู้เคยเห็นก็เพิ่นก็ได้มาฮอดมาถึงมาพ้อหน้าพ้อตากัน
ครับ
พอภูมิใจแฮง
ครับ
ถือว่าเป็นอย่างบุญบารมีของปู่เพิ่นอยู่เนาะ
ป้าพักนะครับผม
ครับ
เพิ่นได้มาผู้ใดก็อยู่ไกลอยู่ไกลก็บ่เคยได้มาก็มาเห็น
ครับ
อยากมาไหว้ปู่
ครับ
ก็ถือว่าบุญบารมีปู่นี่สูงสุดอยู่
ครับ
ถึงว่าเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจผู้เล็กผู้น้อยเพิ่นมาเพิ่นก็ได้มากราบมาไหว้ก็ได้
สวัสดีครับพักครับ
ครับ
ซอยทำบุญทำกุศลอยู่
อืม
ที่นี่ก็เงินส่วนที่ได้
ครับ
ก็คือ ค่าสร้างเพิ่นเฮ็ดก็ยังบ่ทันได้จ่ายเพิ่นเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ยังหลายอย่างอยู่
ครับ
อาศัยกับค่าผ้าตอกผ้าเต็นท์ดำนั่นแล้วของเพิ่นมามุงสำรองไว้แต่ก่อนน่ะ
อืม
มันก็ได้ขาดตัวนี้ก็คือมันชำรุดของเพิ่น
ชำรุดไปแล้ว
ไปยืมเขามาก็ต้องเป็นของเฮาเลย
ครับ มันก็ต้อง
ซื้อไม้ให้เขา
เพิ่นก็คือเพิ่นสิเอาใหม่
ครับ
ก็ยังสิได้ใช้จ่ายหลายอย่าง
อืม
ที่นี่ก็คือสิได้มาเฮ็ดนี่ล่ะอีกเนี่ย
ครับ สิอาจสิเทขึ้นบ่พอ
เพิ่นสิได้มาปูพื้นอยู่ปูกระเบื้อง
ครับ
อ๋อ
เราสิได้เทขยายบ่จักหน่อย
เพิ่นก็สิได้ เทอยู่ครับ
เทขยายเนาะหนึ่งเนาะ
เพิ่นละเพิ่นละครับ
อยากแคบ
ก็คือสิ ใส่เงินใส่ทองอีกหลายบาทหลายสตางค์อยู่เนาะ
ครับ
ไผสิค่าหินค่าทรายไผสิค่ากระบอกกระเบื้องใส่ค่าสร้างเพิ่นอีก
ครับ
ก็สิตกไปบ่แม่นน้อยแล้วล่ะนี่
ครับ
เลยครึ่งแสนไปแล้ว
อ๋อ
ครับที่นี่ก็ใช้เงินต้นดอกหมอกดอกไม้พี่น้องได้บริจาคทำบุญมาก็ได้แยกแยะออกไปให้
ครับ
ครูบาอาจารย์เพิ่นค่าน้ำค่าไฟนำเนาะที่พี่น้องให้มา บ่ต้องเป็นห่วงว่าพอสิเอาไปใส่พกใส่ห่อบ่มันบ่มี นอกจากพี่น้องสิว่า นี่100ให้พ่อไปซื้อหวานซื้อยาพ่อก็สิได้แยกแยะออกนั่นนะ
ครับ
ที่นี่พี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ได้มาเฮ็ดนี่ล่ะหลังขอกหลังคาให้ปู่ก็ส่วนที่เหลือก็สิได้ เทพื้นก็สิปูกระเบื้องเนาะมันหม่อง
เทพื้น ปูกระเบื้องให้เพิ่นมันสิได้ถูทำความสะอาดง่าย
ให้เพิ่น ครับที่นี่เพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องเป็นห่วงดอก
ครับ
มันก็ยังอยู่อีกตั้ง10งวดอยู่ดอก
ครับ
มันก็ได้7งวดผ่านแล้ว
ครับเพิ่นได้เก็บงวดเองก็เลยอยู่ประมาณ
ยังอยู่คันรวมงวดนี้นำก็สิเหลืออยู่ตั้ง12งวดเนาะ
ครึ่งหนึ่ง ครับ
อันนี้ถามว่าหลังจากบวงสรวงมาพอฝันบ่
ครับ
ก็ฝันดีอยู่เด้ ฝันดีก็มีคนผู้เพิ่นเคยได้นี่
อืม
ได้นำมา2งวดนี่ครับเพิ่นบอกมื้อเช้าเพิ่นก็มาบอก เพิ่นมาฮอดแต่เช้าเพิ่นอยู่ทางพุ่นละทางอุทุมพร
อ๋อ ฮ้อน
เพิ่นฝันแม่นได้ยายนี่คันมาเอาเลขไปถ้าสิถือคือบ่ออกเพิ่นก็ฮู้
ครับ
เที่ยวนี้เพิ่นว่า มามีเพิ่นก็ออกมาศาลปู่เนี่ย
อืม
เขาจัดแถวกันเถิงแต่งสุดขาวฟ้อนรำกันเต็มอยู่
โอ้
อันที่นี่เขาบอกว่าพอเนี่ย ก็ใส่สุด มันมีคนยางนำ2คนผู้หญิงใส่สุด
ครับ
ในเอาเด็กหน่อยสองคนนี่ไปโยนลงน้ำแน่ว่าซั่น แต่ยายนี่ฝันเข้างวดใดก็ฝัน
อืม เพิ่นฝันคิวจังซี่
เป็นฝันแม่นนะครับ
ฝันแม่นอ๋อ
งวดนี้เพิ่นก็อ่านว่าจังไดก็ออกเลขปู่อีก
ครับ
เพิ่นว่ามีผู้เฒ่านุ่งขาวมาให้เอาเด็กน้อยไปโยนลงน้ำน้ำเขาก็บ่ได้ไปอันอื่นดอก
อืม ครับ
น้ำสามน้ำสี่
น้ำสามน้ำสี่อ๋อ
ครับ เขาก็ซื้อแล้วล่ะ13เขาฝัน
ครับ ก็เข้าเลขปู่เลยตัวนี้
มันนี่คือเที่ยวก่อนเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นกลับไปฝัน
อืม
ว่าพ่อนี่เหมารถบัสไปรับคนบ้านเพิ่น
ครับ
เอิ้นผู้ใดขึ้นก็บ่ขึ้น
อืม
ก็มีเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นได้ขึ้นก็ถือแต่เพิ่นกับเอื้อยเพิ่น
โอ้แม่นเนาะ
นั่นแหละ
โอ้
บ้านนี้งวดนี้เพิ่นก็ฝันเพิ่นมาเว้าให้ฟังแต่เช้าพุ่น
อื
ครับ
ม
แต่ว่าพ่อเองน่ะ พ่อฝันว่า เขายิ
อืม
งลูกชายผมบัก อยู่เฮียนบ่แม่นบักตัวอ้วนนั่นไหน
ครับ
บักอ้ายมันน่ะ
ตัวหน่อยมันตัวหน่อยแม่นบ่
บักนางมวย
อื
อ๋อบักนักมวย
ม
มันนี่แล่นขึ้นรถคัน เสียเล่มาให้
ครับ
อืม
มันกำลังสิขึ้น เขายิงตายคารถ
อืม
ตายค่ารถ
โอ้
เนาะ
ยังก็4จำได้54บ่
15เอ้ย
มี05
46
บ่ก็จะไปแปลไปถอ
บอทะเบียนนะเพื่อคนอื่นเขาสิถามอะนะ
46 4605
เพราะว่าผมว่าจังไดมันก็อยู่เนี่ยเราละเลขนั่น
อ๋อ
เออมันอยู่ตัวนี้แหละแหละ
แต่ทะเบียนรถคันนั้นมัน4605เนาะ
ครับ
อืม
นี่ก็พ่อเองก็คือฝันในคืนหลังจากบวงสรวงไปนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
ก็เมื่อคืนมาอีก มาฝันว่า เขาได้ เทิงนกเทิงไก่เขาลกขนแล้วได้
อืม
แต่ว่าเขาคือเขาบ่ล้นนี่ล่ะ
ครับ
อืม
มันบ่มีห้อยไฟล้นไฟหยังนะผมในนิมิตคำฝันนั่นว่า โอ้ยไก่บ่ล้นนี่มัน มาเฮ็ดหยังกินมันก็บ่แซ่บตัวให้มันล้นสิมันเหลืองๆแน่
อืม
เขาว่าเอามาให้แล้วแล้วแต่สิเฮ็ดเอาตัวเขาว่า
อืม
ก็พ่อเองก็เคยว่าคันฝันแนวนี้มันก็จะได้อยู่แล้ววะ
ครับ
อืม
ตามที่ผ่านๆมา
ครับตามที่มันผ่านมา
ครับ
ครับ
พ่อก็ว่าคันฝันจังซี่ก็ที่ผ่านมามันก็เลขมันก็เข้าอยู่เนาะ
ครับ
มาแน่งวดแน่ ก็หลังจากได้คืนนั้นมาหลังจากบวงสรวงมาก็มาฝันเมื่อคืนนะที่ว่าเขาเอาไก่มาให้นะ
ครับ
อ๋อ
พ่อเองก็ว่าคือมันสิได้นั่นล่ะตามที่ผ่านมาคันฝันจังซี่ก็ว่าได้
ครับ
มาเดี๋ยวนี้ก็มีคนหลายๆคนเขาก็ฝันเกี่ยว
อืม
เขาก็ฝันเกี่ยวว่า
อืม
เขาจัดงานมิ่งหยังอยู่หน้าเฮียนพร
ครับ
หน้าเฮียนผมเองนะ คนนั่นเต็มเหมือน พี่ย้ายออกไปแต่ในทางในพี่หาหมองยางกับบ่มี
ครับ
ว่าเลี้ยงคนนั่นนะครับ
ครับโอ
บ้าน้นี่ ลังคนใดเขากินเนียมแล้วเขาก็ลังกันออกมาพี่ว่าซั่น
ครับ
ออกมาวัด
มาหาปู่ขาวนี่
ครับ
อืม
นี่ผมก็ว่าโอ้ยยังไงก็เลขเขาอีกแล้วล่ะ
ครับ
บัดนี้มีบ้านอื่นเพิ่นฝันจังซี่อีกบ้านโทรมาถามผม เพิ่นว่ามันสิดีหรือบ่ดี
อืม
มันสิเป็นจังไดเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าพรนี่ เขามาหยังดอกในนิมิตคำฝันเขาว่าเห็นไฟควันกลุ่มในหม่องของพระอีพร
ครับ อืม
บัดนี้เขายืนแนมเข้าหนึ่ง อีพ่อยังใดมันเป็นปองทั้งถังกะสีพอลอยขึ้นไปสูงแล้วก็ไปแตกออกอยู่
อืม
เนี่ยมันยังเหนือยังแตกกระจายไปทั่วเลย
อืม
ครับ
ดังแห้งฉ่ำเลยว่าจ้ะ
อืม
ครับ
มันนี่คันคิดอย่างหนึ่งพ่อก็ว่ามันสิฝันดีพ่อคันคิดอย่างหนึ่งคือเฮาก็มาอยู่ใน จุดน้ำโศกภูขาวเนาะ
ครับ
ครับ
ขึ้นไปแตกสูงๆผมเองผมก็คิดว่า มันสิแตกกระจายออกแสดงว่าเลขเนี่ยมันไปถูกหม่องถูกบ่อนนะ
ครับเพิ่นจะให้คนมีโชคทั่ว
อืม
ผมก็คิดว่าซั่นเพราะว่ามันดังอย่างแห้งเขาอ่ะ
ประเทศ ครับ
มันบังผูก
อืม
บัดนี้แนมเมืองโอ้ยมันสิเหลืออีหยังมันแตกกระจายเบิ่งเป็นชิ้นป่องไปทั่วเลยว่าซั่นเขาว่า
อืมครับ
ได้ยินเขาว่าเว้าจังซั่นพ่อเองก็ภูมิใจอยู่พ่อคิดว่าเลขมันสิดังแห้งบ่มันกระจายไปทั่วหม่องใดก็บ่ขายแล้ว
ครับ
อืม
ขายอยู่เดี๋ยวเขาหังให้ครึ่งหนึ่ง
อืม
อืม
ให้น้อย อืม
ทีนี้ก็มีแค่นั้นเองหลังจากบวงสรวงมา
ครับโอ้ก็ถือว่าฝันดีอยู่ได้เนาะ
ครับก็ว่าฝันดีอยู่ผู้เขาเคยฝันเคยได้นั่นเขาก็บอกว่าเลขเข้าแล้วล่ะ
ครับ
อืม
เลขอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เออเพิ่นถามมาครับอาจารย์
ลำบางเนี่ย
ไอ้ลูกชายคนที่ว่าถูกยิงน่ะอายุจักปีครับ
มัน16 ปีนี่แต่ครับ
16 ปีนี่
16
อืม
ได้16 ปี
16
แต่จนผู้บักมันฝันน่ะมันก็ว่าบอก อ้ายนี่เด้อ มันคือย่านเป็นอย่างซั่นอย่างซี้นะมันว่าบอกอย่าให้เพิ่นไป
อืม
หันไปหนีเด้อมันว่า
อืม
สั่นกะแรงนี่ก็061เด้
นี่มื้อแลงนำบ่นี่
สิเป็นลาวสิ โอ้ยเนาะปู่เพิ่นบ่สนาทั้งเขมรทั้งลาวทั้ง
ก็ อ่า
กัมพูชาเพิ่นบ่สนา
ว่าหลายคนว่าฝันแบบนี้เลขสิแตก
อ่า อืม
แม่นก็พอ
เลขสิแตกแล้วล่ะครับ
ถ้าฟังจาก
เองมั่นใจเด้
ครับ
ล่าสุดที่ไอ้หยังก็แตกขึ้นเทิงนี่เนาะ
ครับ ครับนี่แหละ
ก็แสดงว่าไอ้สิซื้อได้หรือบ่ได้บ่ฮู้
เพราะว่า มันแตกมันกระจายออกคือบั้งไฟผุนี่เขาว่า
เออ อืม
ผมเองผมก็ยินว่าคือคนดังถิ่นต่างจังหวัดมัน
รวมมาถูกันทั่วบ้าน
อืม
มาหลายเนาะ
ครับ
ครับผม
มันก็สิแตกขยายไปทั่วนั่นล่ะครับเพราะว่า
จะให้คนมีโชคมีลาภกันทั่วประเทศ
ครับ
ครับเลขมันแตกแน่นอนแตกแห้งแม้แตกสามโตพร้อมเลยนะ
แต่ว่าบ่ว่าดาญาติพี่น้องเนาะ
เออ
FC ทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะครับ
ครับผม
บ่ต้องว่า สิกังวลใจอีหยังบ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายเด้อ
ครับ
เมื่ออยู่ในปู่แล้วจังได๋ปู่เพิ่นก็ให้
ครับ
นะแต่มัน นิมิตคำขวัญจังซี่พ่อก็ว่า มันบ่อยู่ดอก
อืม
พอเราก็ว่าปากไว้อยู่ตลอดเราบอกว่ารับปากกับลูกเต้าเล่าหลานจังไดเราก็สิให้ตามเรารับปากไว้
ครับ
พี่น้องทุกคนมันก็สิยังสิตั้งรอหรือตั้งเบิ่งเนาะ ที่ว่า โอ้ย ตัวใดเนาะอีพ่อ ก็คือมื้อนี้ก็วันที่ 14 แล้วบ่
มื้อนี้
14 ครับ
ก็คือสิเป็นพุ้นล่ะ รอเบิ่งนิมิตคำขวัญเบิ่ง
ครับ
ก็มื้อคืนวันที่ 15 หรือมื้อสิออกนี่ล่ะ
ครับ
มันสิสลับสับเปลี่ยนตัวใด ปู่ก็คือสิไปนิมิตคำขวัญอยู่ดอก
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็พี่น้องทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนก็รอถ้าเบิ่งนั่นล่ะเด้อ โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
เพราะว่าบ่อยากให้ลูกเต้าเหล่าหลานพี่น้องเอฟซีทุกคนนี่บ่อยากให้เล่นหยายไปหลาย
ครับ
คือทุนเฮามันน้อยก็ให้เล่นเอาแต่ล่างกับบนแค่นั้นก็พอนั่นเนาะ
ครับ
ครับ
ก็คือหลังจากบวงสรวงแล้วก็คือสิมีแค่นั้นเด้อ ในนิมิตคำขวัญเด้อ
ครับ
ผม
บ่ต้องเป็นห่วง บ่ต้องกังวลใจ มีงานเฮ็ด เฮ็ดไปซะก่อน
ครับ
ผมเองผมคิดว่าจั่งใดพี่น้องก็ได้โฮกันอยู่
ครับ
ได้กินแท้
ครับ
แต่ว่ามันสิว่าพอคือยังว่าจั่งซั้น มันก็มีอยู่ในอกในใจนี่ล่ะ
รู้สึกขึ้นอกขึ้นใจอะ
แต่ว่า โอ้ย <laughs> เอ้า ก็สิว่าจั่งซั้น มันคือว่าในนิมิตคำขวัญนี่ ปู่ลาวบอกว่าให้ใจดีๆ ใจเย็นๆ
ครับ
บ่ต้องไปอิหยัง
ครับ
คันออกก็คือออกโลดเลขนั่นน่ะ สิไปกระตือรือร้นนี่หยังมากมาย เพิ่นว่าจั่งซั้นแหละ
ครับ
ครับ
ในนิมิตคำขวัญ แต่ว่าเพิ่นสิบอกว่าจั่งใดก็พอสิปลื้มใจ บ่เว้าให้ฟังดอก รอเบิ่งเพิ่นสิเข้าไปหาก่อนมื้อสุดท้ายเนาะ
61335 ปู่ก็ยังบอกว่ายังเป็นเลขตัวเก่า งวดนี้มีเฮกันอีกแน่นอนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะปู่เพิ่นย้ำมาแล้วว่าบ่ต้องไปซื้อหลายตัว ให้เน้นไปเลย 61335 เอาครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนล V2 ด้วยนะครับผมเนาะ เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้เดินทางไปหาคลิปดีๆ ตัวเด็ดๆ มาฝากพี่ฝากน้อง สุดท้ายอีหลี พ่อเที่ยงก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน ถูกหวยรวยเบอร์ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสู่ผู้ทุกคน โชคดีกันตลอดปีตลอดไป สวัสดีครับ